ก็เจริญพรคุณโยมทุกท่านนะจ๊ะ สำหรับท่านที่มีกายเคลื่อนไหวอยู่ก็ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะเคลื่อนไหวก็เราต้องฝึกนะจ๊ะ ฝึกให้ใจของเรากลับมาหยุดนิ่ง ภายในตัวของเราที่ฐานของใจในฐานของกายที่เราอยู่แล้ว เอาใจมาอยู่เอาใจมาแตะแล้วมีความสุข จะเป็นลมหายใจเข้าออกที่ปากช่องจมูก หรือที่กลางท้องกลางอกก็ตามที่ท่านใดจะสะดวก แต่สำหรับท่านที่มีกายที่สงบนิ่งนะจ๊ะก็ขอให้เรานั่งลงในท่าที่สบายที่สุดเลย ให้เรามา ปรับท่านั่งให้สบาย จะนั่งบนโซฟาเก้าอี้หรือพื้นก็ปรับท่านั่งของเราให้สบาย มีอาสนะรอง ให้เรานั่งได้รู้สึกว่าเรานั่งได้นาน นั่งแล้วสบายมีความสุข แล้วก็ขยับร่างกายให้สบาย จะนั่งในท่าคู้บัลลังก์ก็ได้เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย วางบนหน้าตักของเราสบายๆหรือเอานิ้วชี้แตะเอานิ้วชี้แตะหัวแม่มือ นิ้วชี้ด้านขวาแตะหัวแม่มือด้านซ้ายเบาๆเพื่อเป็นการประคองสติ หลังตั้งตรงดำรงสติมั่น เป็นท่ามาตรฐาน หรือว่าท่าปราบมารซึ่งเป็นท่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุธรรมก็นั่งในท่านี้ หรือเราจะนั่งในท่าที่สบายไปก่อนเพราะเรานั่งเอาธรรม ก็ถึงธรรมไม่ได้นั่งเอาท่า แต่เมื่อไรที่เรานั่งแล้วสบายมีความสุข เดี๋ยวเราก็จะนั่งในท่ามาตรฐานได้อีก เมื่อถึงเวลานั้นนะจ๊ะแต่เวลานี้เรากำลังฝึกกันอยู่ก็นั่งในท่าที่สบายกันไปก่อน เมื่อเราปรับท่านั่งนั่งในท่าที่สบายแล้วเนี่ย ให้เรามาสำรวจร่างกายสแกนร่างกายให้สบายสบายอย่างมีความสุขกันจ้ะ เรานั่งในท่าที่สบายหายใจเข้าออกลึกๆสัก 2-3 ครั้งให้สบาย หลับตาพรึ้มๆแค่ขนตาชนกันให้รู้สึกสบาย หรือทำความรู้สึกเหมือนเรากำลังใกล้กำลังจะหลับ ทำความรู้สึกการปล่อยวางทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งให้สบายผ่อนคลาย ให้เราเอาใจเรามาสำรวจในศีรษะหน้าผากคิ้วให้ผ่อนคลายให้สบาย เราสามารถเอามือของเราไปแตะ ไป นวดไปเฟ้นให้ผ่อนคลายให้สบายได้ คุณผู้หญิงบางท่านผูกผมแน่นไปก็ลองคลายผมคลายที่ผูกศีรษะดู ให้รู้สึกผ่อนคลายให้สบายเรานั่งที่บ้านของเราห้องของเรา ให้สบายที่สุดเลย คิ้วไม่ขมวด ตาไม่กด หน้าผากไม่ เคร่งตึงให้ผ่อนคลาย บางทีเราเผลอเคร่งเผลอตึงไปโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือบางคนก็เคร่งตึงโดยธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้น เพราะเรารู้สึกให้ผ่อนคลาย ใบหน้าของเราก็ให้ผ่อนคลายสบาย การผ่อนคลายใบหน้าเนี่ยก็คือการให้มีรอยยิ้มนิดๆบนใบหน้าของเรา ถ้าเรามีรอยยิ้มนิดๆบนหน้าของเรานั้นเนี่ยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายใบหน้าของเรา กล้ามเนื้อที่มีอยู่300กว่ามัดบนใบหน้าของเรานั้นจะผ่อนคลาย เมื่อใบหน้าเราผ่อนคลายเลือดลม เส้นเลือดฝอยใบหน้าก็จะ โฟลไหลได้ปกติหน้าเราก็จะ เต่งตึง เบิกบานทีเดียว สดชื่น ลำคอเราก็ตั้งตรงไม่เอียงซ้ายขวาหน้าหลัง ลองปรับดูนะจ๊ะ หรือท่าที่เรานั่งแล้วสบาย ไหล่ของเราอย่าไปเผลอไปยกไหล่นะจ๊ะบางท่าน ยกไหล่โดยที่ไม่รู้ตัวก็ทำให้ปวดเมื่อยเกร็งไปได้ ก็ลองไปปรับดูทิ้งไหล่ดู ขยับดูแขนทั้งสองข้างให้ผ่อนคลาย ข้อศอกทั้งสองข้างข้อมือจนถึงปลายนิ้วมือทั้งสองข้างก็ ลอง กำดูแบดูให้สบายให้ผ่อนคลาย แล้วก็มือขวาทับมือซ้ายหรือว่าวางในอิริยาบถที่สบาย การนั่งสมาธิเราไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะจ๊ะ ให้เราทำสบายๆทำเหมือนไม่ได้ทำแต่เราทำอย่างสบายมีความสุข และก็ไม่ต้องกลัวเสียเวลากับการปรับท่านั่งได้ 2-3 นาทีนะจ๊ะ คิดว่าเราจะนั่งแล้วไม่ต้องปรับ ให้เราปรับการปรับท่านั่งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกสมาธิ เพราะว่าใจของเรานั้นกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเราแล้วโดยการมาสแกนมาสำรวจและก็ปรับร่างกายของเรา ลำตัวของเราสะเอวสะโพกก็ปรับให้สบาย ก้นกบขาเข่าน่องจนถึงปลายเท้าผ่อนคลายให้สบาย เรารัดเข็มขัดแน่นไปไหมก็ลองขยับปรับดูปลดดู รัดกระดุม แน่นไปไหมก็ลองปรับดูให้สบาย ให้เราสำรวจร่างกายเราให้สบายทุกส่วนผ่อนคลายเบาสบาย ให้เรามีความรู้สึกว่าเรานั่งได้นานนั่งแล้วสบาย นั่งแล้วมีความสุข ถ้าเรานั่งแล้วมีความทุกข์เดี๋ยวเราก็ไม่อยากนั่ง และเราก็นั่งไม่ได้นาน แต่ถ้าเรานั่งแล้วมีความสุขผ่อนคลายสบายเราก็จะนั่งได้นานขึ้น การนั่งนิ่งๆได้นานๆก็จะเปิดโอกาสให้ใจของเรานี้สงบนิ่งได้นานขึ้นได้ง่าย แล้วก็ใจที่สงบนิ่งได้นานได้ง่ายขึ้นนั้นเนี่ยก็จะนำมาซึ่งความ สุขความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นในใจของเรา และใจที่มีความสุขใจที่มีบริสุทธิ์นั้นเนี่ย ก็จะเป็นใจที่มีกำลัง มีเรี่ยวแรง ที่จะต่อสู้กับ อุปสรรคความทุกข์กิเลสต่างๆได้ เพราะใจเรามีกำลัง แล้วก็มีกำลังให้ใจเรายกขึ้นสูงได้ มนุษย์โสแปลว่าผู้ที่มีใจสูง ใจของเราจะไม่คล้อยไม่ไหลไปสู่ที่ต่ำ และคนที่ยกใจให้สูงได้ก็คือใจที่มีกำลัง ใจที่มีกำลังได้คือใจที่บริสุทธิ์ใจที่บริสุทธิ์ได้คือใจที่หยุดนิ่ง ใจที่สงบ ให้เราปรับท่านั่งให้สบายปรับกายให้สบาย หลับตาเบาๆพริ้มๆผ่อนคลายให้สบาย หลับตาแค่ขนตาชนกันเบาๆให้มีแสงลอดเข้ามาที่นี่ การที่มีแสงลอดเข้ามาที่นี่ที่เปลือกตาของเรานั่นหมายถึงการเราได้ประคองสติ ถ้าเราเผลอกดลูกในตาเราก็รู้ว่าเราเผลอกดลูกในตา หรือเราเอาใจของเราไปฟุ้ง เรื่องนอกตัวเรื่องคนสัตว์สิ่งของเราก็จะรู้ทันทีเพราะว่า ใจของเราไปอยู่กับสิ่งนั้นแต่ถ้ามีแสงลอดเข้ามานิดๆก็เป็นการประคองสติ เราก็จะมีสติอยู่คู่กับความสบายได้นานๆ วิธีการต่างๆตั้งแต่การปรับกายให้สบายปรับใจให้สบายเป็นเปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จในการเข้าถึงธรรมของเราทุกคน ให้เราหายใจเข้าลึกๆอย่างมีความสุข หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆผ่อนคลายให้สบาย หายใจเข้าลึกๆ พร้อมรอยยิ้มพร้อมความเบิกบานเข้าไปสู่ใจของเรา หายใจออกผ่อนคลายทิ้งเรื่องราวทุกอย่างที่มันอึดอัดคับข้องใจ หายใจเข้าลึกๆอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง หายใจออก ก็เอาความสุขที่ในใจของเราที่เราปรับแล้วให้สบายแผ่ออกไป แผ่ความรักแผ่ความปรารถนาดี แผ่ความสุขออกไป การแผ่ความรักแผ่ความเมตตาแผ่ความสุขไปนี้เป็นหัวใจของพระโพธิสัตว์เป็นหัวใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านทำอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราได้ทำความรู้สึกนี้ เราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีหัวใจเดียวกับโพธิสัตว์เป็นหนึ่งเดียวกับท่าน เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับท่านพลังความบริสุทธิ์ ก็จะเข้ามาสู่ใจของเรา เพราะเรามีความบริสุทธิ์ ในใจของเรา ความบริสุทธิ์ก็จะต่อเนื่องกับความบริสุทธิ์ เชื่อมต่อกันได้ เหมือนเรายิ้มให้บุคคลหนึ่งบุคคลก็ยิ้มกลับมาสู่เรา แล้วก็ยิ้มไปสู่คนอื่น ความสุขก็จะต่อความสุข ต่อเนื่องกันไป แต่ความทุกข์ก็ต่อความทุกข์ได้ เราโมโหหงุดหงิด เราไปหงุดหงิดให้คนอื่นคนอื่นก็หงุดหงิดกลับมาสู่เราแล้วหงุดหงิดต่อกันไป เพราะฉะนั้นให้เรา มีใจที่บริสุทธิ์ มีความสุข แล้วก็แผ่ ความรักความเมตตาออกไปให้ใจโล่งๆว่างๆสบายๆผ่อนคลาย แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เพียงทำเฉยๆนิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไร ทำแค่ความรู้สึกโล่งๆว่างๆ หรือ จะดูลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้แค่นั้น หรือจะตามลมหายใจเข้าสุดไปที่กลางท้อง แล้วก็ลมหายใจก็วกออกมา ดูลมหายใจเข้าออก หรือบางท่านจะใช้คำภาวนา พุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือบางท่านจะใช้คำภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังให้ดัง เสียงดังก้องออกไปกลางท้อง สิ่งเหล่านี้ก็เพื่อเป็นกุศโลบายนำใจของเราไปสู่ความหยุดนิ่งความสงบเท่านั้น ในเมื่อไหร่ที่ใจเราสงบนิ่งแล้วเราก็ต้องทิ้งทุกอย่าง แม้แต่คำภาวนาหรือว่าความรู้สึกแห่งลมหายใจออกเราก็ทิ้ง เราจะอยู่แค่เพียงความหยุดนิ่งเฉยๆเท่านั้น และก็เป็นเพียงผู้ดูเฉยๆไม่ใช่เป็นผู้กำกับ อย่าไปเร่งสิ่งใดให้มันเกิดขึ้น อย่าไปเพ่งมองสิ่งใด อย่า เราแค่เพียงดูเฉยๆอะไรมาให้ดูก็ดูเฉยๆดูเหมือนไม่ได้ดูด้วย ดูผ่านๆดูเฉยๆแล้วก็นิ่งๆ มาเดี๋ยวก็ไปมาเดี๋ยวก็ไป เราเป็นแค่เพียงผู้ดูเฉยๆอะไรเกิดขึ้นก็ดูเฉยๆนิ่งๆอย่างเดียวเท่านั้นเลย ไม่ต้องทำอื่นใดแค่หยุดนิ่งเฉยๆเท่านั้นก็พอ เราไม่ต้องการสิ่งใด ใจที่หยุดนิ่งนั้นเนี่ย ความบริสุทธิ์จะเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเอง เหมือนสายน้ำที่หยุดไหลตะกอนก็ตกเองความใสบริสุทธิ์ของน้ำก็เกิดขึ้นเอง แค่เพียงน้ำนั้นหยุดไหล นิ่งๆเฉยๆ ใจของเราก็เหมือนสายน้ำ ที่มีความคิดวนเวียนตลอดเวลาใจจึงขุ่นมัว แต่ถ้าใจของเราหยุดนิ่งเฉยๆความนิ่งของใจจะนำมาถึงความบริสุทธิ์ที่ บริสุทธิ์ขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น และความบริสุทธิ์นั้นจะนำมาถึงความสุข ทั้งจักษุญาณปัญญาวิชาและก็แสงสว่างความรู้ต่างๆปัญญา ก็จะเกิดขึ้นอีกด้วยความใสสว่างและบริสุทธิ์ของใจเท่านั้นเอง และใจของเราก็อยู่ไปอยู่ที่ทางสายกลาง ซึ่งเป็นจุดที่นิ่งสงบ จิตที่นิ่งสงบก็จะเคลื่อนไปสู่ทางสายกลาง เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ยิ่งเข้าไปสู่จุด ศูนย์กลางทางสายกลางมากเท่าไหร่ ใจเราก็จะนิ่งมากขึ้นเท่านั้น บริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือทำนิ่งๆเฉยๆตามที่พระอาจารย์แนะนำอย่างเดียวเท่านั้น เป็นแค่เพียงผู้ดูเฉยๆนิ่งเฉยๆมีสติคู่ความสบายไปเรื่อยๆ ให้เราฝึกอย่างนี้เป็น ประจำเป็นทุกวัน มีเวลา5นาทีก็ฝึก5นาที มีเวลา10นาทีก็ฝึก10นาที มีเวลา1ชั่วโมงก็ฝึก1ชั่วโมง แต่ให้เราฝึกทุกวันทุกวัน เรานั่ง10นาทีเรานิ่งได้แค่1วิ2วิก็บุญมหาศาล เรามีเวลาแค่1ชั่วโมงนั่งนิ่งได้แค่เพียง5นาที10นาที นี่ก็บุญมหาศาล ที่จะให้ใจของเรานิ่งสงบ เพราะฉะนั้นเราฝึกอย่างมีสติคู่ความสบายฝึกทุกๆวัน เดี๋ยวความสุขความบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกวันทุกวัน เราจะนิ่งได้นานขึ้นความบริสุทธิ์ก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความมืดมิดในใจของเราก็จะโดนขจัดไปให้สิ้น แล้วเราก็สว่างขึ้นสว่างขึ้น ให้เราประคองใจนิ่งๆเฉยๆเบาๆสบายๆทำความรู้สึกโล่งๆว่างๆเหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวในโลก เบาสบายผ่อนคลาย ประคองใจนิ่งๆกันไปสักครู่หนึ่งนะ นิ่ง ประคองใจนิ่งๆ สบายๆ นิ่ง สบาย ให้เรายังคงประคองใจนิ่งเบาสบาย ถึงแม้ว่าเราจะเลิกนั่งสมาธิแล้วในแต่ละวันเวลา แต่เราก็ยังคงประคองใจของเราให้นิ่งอย่างต่อเนื่อง ข้างนอกเคลื่อนไหว ข้างในก็ฝึกสตินิ่ง และทุกครั้งก่อนที่เราจะเลิกนั่งสมาธิให้เราตามตึกนึกถึงบุญที่เราปลื้มปิติในแต่ละวัน ตอนเช้าขึ้นมาเราได้สั่งสมบุญทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ดูแลลูก ดูแลบุตร ดูแลสามีภรรยา ดูแลผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่ บางท่านก็ใส่บาตรแก่พระภิกษุผู้ออกบิณฑบาตในยามเช้า ให้อาหารสัตว์ เลี้ยงสัตว์ ช่วยเหลือผู้คนสังคมสงเคราะห์ให้วิทยาทานให้ธรรมทาน บุญประจำสัปดาห์ประจำเดือนประจำปีที่เราทำให้ปลื้ม ที่เราสั่งสมบุญในพระพุทธศาสนาทอดกฐินทอดผ้าป่า ช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์สร้างโรงเรียนโรงพยาบาลสร้างสะพานสร้างถนนหนทางต่างๆให้ปลื้ม ว่าตัวเรานั้นเกิดมาได้ทำความดีมากมาย และเราก็แบ่งปัน อุทิศบุญแผ่ส่วนบุญไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ถ้ามีความทุกข์อยู่ขอให้พ้นทุกข์ถ้ามีความสุขน้อยก็ขอให้มีความสุขมาก ถ้ามีความสุขมากแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปที่บุญยังเหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้าชั้นพรหม พระอินทร์พระพรหมท่านโยนท่านยักษ์นาคินนาคา เหล่าเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่หน้าบ้านเรือนของเรา ที่ทำงานร้านค้าของเรา ที่ดูแลทรัพย์สินเลือกสวนไร่นาอาคารบ้านเรือนของเรา ที่บุญยังเหล่าเทวดาเหล่านั้นให้มาช่วยดูแลปกป้องคุ้มครองรักษา จะซื้อก็ง่ายจะขายก็คล่องกำไรก็งาม ให้เป็นทางมาแห่งทรัพย์สมบัติให้เป็นทางมาแห่งบุญบารมีให้เกิดขึ้นกับเรา เพื่อให้บุญบารมีต่อบุญบารมีทรัพย์ต่อทรัพย์สมบัติต่อสมบัติความสุขต่อความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่บุญยังคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดพลั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี อยู่ในภพภูมิใดก็ดีจะมีชีวิตอยู่ละโลกไปแล้วก็ดีก็ขอให้คู่เวรคู่กรรมของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุข และอโหสิกรรมให้แก่กันและกันให้สิ้น ให้แคล้วคลาดจากสัพพทุกข์แคล้วคลาดจากสัพพโศก แคล้วคลาดจากสัพพโรคแคล้วคลาดจากสัพพภัย แคล้วคลาดจากสัพพเคราะห์สัพพเนียดจันไดมาลายหายสิ้นไปให้หมด ให้มีแต่บุญศักดิ์สิทธิ์ส่งผลก่อ ให้ตัวเรานี้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติปัญญาสมบัติ ในลาภในยศในสรรเสริญในความสุขมรรคผลนิพพาน ร่างกายแข็งแรงรูปสวยรวยทรัพย์สติปัญญาดี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีผิวพรรณวรรณะที่สว่างไสวมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ มีรอยยิ้มที่สวยงามมีดวงตาที่สวยงาม อายุขัยก็ยืนยาว คุณโยมท่านใดจะอธิษฐานจิตสิ่งใดอันพึงปรารถนาหรือจะอุทิศบุญไปยังบุคคลใดอันหนึ่งที่รัก ก็สามารถกระทำไปสักครู่หนึ่งนะ ประคองใจนิ่งๆ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตชินราคังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต